สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาเลาะสวนยามเช้าค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาอัปเดตพืชผักของเฮาแปลงนี้ค่ะ ผักกรีนคอส แล้วก็จะมีไอซ์เบิร์ก ไอซ์เบิร์กเขาเอิ้นอิหยัง บุ๋มก็จะมักลืมตลอดเลยค่ะ ผักกาดแก้ว บุ๋มจะมักลืมตลอดเลยค่ะ แล้วก็จะมี นั่นพุ้น กะหล่ำ เดี๋ยวเฮาจะเบิ่งไปทีละแถวเนาะค่ะ อัปเดตการเจริญเติบโตของเขา ฝนตกมาใส่ค่ะ เมื่อคืนฝนตกแฮงคัก ตกเบิดคืนเลยค่ะ เนี่ย เช้ามาก็เพิ่งจะหยุดนี่ล่ะ ก็รินปล่อยๆ อยู่ค่ะ มีปล่อยๆ อยู่ ฝนตกมาใส่ ใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อยแล้ว มื้อนี้วันหยุดค่ะ วันหยุด คลิปที่ถ่ายไว้ก็ยังบ่ตัดต่อเลย ก็เลยมาถ่ายเอาใหม่ค่ะ มาถ่ายเอาใหม่ ไคอยู่มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดค่ะ อากาศบ่ค่อยหนาวปานใด อากาศก็สิคล้ายๆ บ้านเฮาเวลาฝนตกอะค่ะ มื้อวานนี่มันก็สิเป็นอ้าวๆ แหน่จักหน่อยนี่ล่ะ อากาศเมืองนอกเมืองนา เปลี่ยนแปลงบ่อย ร้อนแหน่หนาวแหน่ อากาศบ่คงที่เนาะค่ะ อุณหภูมิ เบิ่ง มื้อวานนี้บุ๋มก็มานั่งพรวนดินให้เด้ค่ะ พรวนดินให้ กลบๆ กลบๆ โคนรากของเขาจักหน่อยเนี่ย เวลาถืกฝนถืกหยังมา เขาก็สิบ่ได้ ใบเขาสิบ่ได้แบะออกเนาะค่ะ เนี่ย กรีนคอส <laughs> กรีนคอส เอ้ย ของโปรดเลย เป็นผักที่บุ๋มมักพร้อม ปีนี้นะเบิ่ง <laughs> ลืมอีกละ เห็นบ่ อุ้ย พี่น้อง บุ๋มเป็นหยัง สมองบุ๋มคือบ่จำผักอันนี้ อันผักกาดแก้วแหมค่ะ มันจะห่อให้บ่ ปีกายนี่มันบ่ห่อ บุ๋มก็กินใบมันเด้พี่น้องค่ะ กรอบๆ กรอบๆ หวานๆ ซะล่ะ <laughs> กรอบหวานแซ่บค่ะ กินสดๆ เนาะ กินสดๆ เก็บสดๆ นี่ล่ะ ปีนี้ถ้ามันบ่ห่อหัวให้ก็สิได้กินใบมันพุ้นล่ะค่ะ พุ้นน่ะ ปลูกไปพอมีแนวกินเนาะค่ะ เนี่ย กินกับลาบแซ่บๆ เด้ค่ะ ลาบหมู ผักอันนี้ ผักกาดแก้วกินกับลาบหมูแซ่บ แต่ก่อนนี่บุ๋มบ่มักเลยค่ะ บุ๋มว่าบ่มีรสชาติ บุ๋มก็เพิ่งแต่มามักช่วง 2 ปีคืนหลังนี่ล่ะ กับผักอันนี้ค่ะนี่ นี่กับกรีนคอสของเฮาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวบุ๋มจะไปหาเรดคอสมาปลูกอยู่ เป็นสีแดง ผักกาดคอสเนี่ยจะเป็นสีแดงหรือสีม่วงนี่ล่ะ บุ๋มเห็นอยู่ บุ๋มเห็นแวบๆ อยู่ค่ะ เห็นแวบๆ อยู่ แต่ว่ายังบ่มีพื้นที่ว่าจะเอาไปปลูกไปลงหม่องใด <laughs> นี่เบิ่งกะหล่ำเฮาค่ะพี่น้อง กะหล่ำปลูกปีแรก เนี่ย บุ๋มก็มาพรวนดินขึ้น กลบโคนคือเขา ของเขาคือกันค่ะ มื้อวานนี่ มื้อวานนี่อากาศก็ครึ้มๆ เนาะ ครึ้มๆ อุ่นๆ อยู่ บุ๋มก็เลยได้มานั่งเฮ็ดสวน เฮ็ดบ่ได้เพราะค่ะ ฝนเทลงมาบัดนี้พี่น้อง ฝนเทลงมา เดี๋ยวใหญ่อีกจักหน่อยก่อน บุ๋มจั่งสิได้เอาปุ๋ยเอาหยังมาใส่ให้ เพราะว่าช่วงล่าสุดนั้นเฮาก็ให้ปุ๋ยน้ำเนาะค่ะ ให้เป็นน้ำปุ๋ยน้ำหมักเนาะ นี่ ต้นใหญ่ขึ้นมาแหน่จักหน่อยแล้ว ตอนปลูกแรกๆ นะมีแค่สองใบสามใบเองเนาะ บุ๋มแฮ่งย้านแต่เขาบ่ใหญ่อยู่ บุ๋มปลูกปีแรก หัดปลูกปีแรกค่ะ เพลี้ยลงแล้วเด้ค่ะพี่น้อง มื้อวานเนี่ยบุ๋มเข้าสวน เพราะว่าบรอกโคลีอะบุ๋มบ่ทันได้มีเวลาไปเบิ่ง เพราะมื้อวานนี่บุ๋มไปเบิ่งค่ะ เพลี้ยบักหลาย เดี๋ยวบุ๋มสิพาย่างไปเบิ่งตอนนี้ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อน ยามมื้อเช้า รอให้ฝนหยุดๆ บุ๋มก็เลยจับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปกันนะ มาอัปเดตให้เบิ่ง อัปเดตให้กัน ให้เบิ่งกันเรื่อยๆ เนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่เบิ่งว่าปลูกผักเนี่ย ในแปลงเนี่ย แปลงพอเพียงนี่ค่ะ แปลงหนึ่งนี่ได้อยู่สามชนิด สี่ชนิดพู้นเด้อ มีบักเขือนำต้นหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวบุ๋มพาย่างไปเบิ่งบรอกโคลีก่อนค่ะ บรอกโคลีเพลี้ยลงพี่น้อง เนี่ยค่ะ เบิ่งฮอยมัน ก็จะมีพวกหนอน หนอนเขียวน้อยอะ บุ๋มก็เลยต้องเด็ดใบ เด็ดใบที่อยู่ต่ำๆ สุดนะ ออก เอามากองไว้หม่องนี้ค่ะ ยังบ่เก็บ ว่าจะเอาไปถิ่มให้เป็ดอยู่ ฝนตกห่ำเลยแล่นก่อน เนี่ย มื้อวานนี่บุ๋มมาจอบเข้าสวน เพลี้ยอ่อนลงใต้ใบ แล้วก็จะลงกินอยู่ใบกลางๆ น้อยๆ ที่มักเกิดมานะคะ เพลี้ยมันจะเป็นสีเขียวๆ สีเดียวกันกับบรอกโคลีเลยค่ะ สีเดียวกันเลย ถ้าเฮาบ่สังเกตดีๆ นะ เฮาจะบ่เห็นค่ะ นี่เห็นบ่ เห็นอีกแล้ว เห็นบ่คะนี่ เดี๋ยวบุ๋มโฟกัสให้เบิ่ง โฟกัสให้บ่ ผู้ใดเห็นเนี่ยค่ะ เห็นบ่ ตัวน้อยๆ นี่ เนี่ยเห็นบ่ มาลงอีก ใต้ใบอะค่ะ เห็นบ่ ผู้ใดเห็น ผู้ใดตาดีผู้นั้นก็เห็น ผู้ใดตาบ่ดีผู้นั้นก็บ่เห็นเด้อค่ะ <laughs> ขนาดมื้อวานนี่บุ๋มบี้ไปแล้วเด้ค่ะ บุ๋มบี้ไป มันยังมาฉีดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตก ถึงฉีดไปน้ำฝนมันก็ชะละออกค่ะ แต่จะเอาลองมาฉีดเบิ่งอยู่ค่ะ จะมาลองมาฉีดเบิ่งอยู่ นี่ล่ะ ถ้าเฮาปลูกหลายเนี่ย ดีแน่แต่ปลูกสี่ห้าต้นพอกิน พอดูแลให้ใกล้หูใกล้ตาเนาะค่ะ ได้ย่างๆ เบิ่งดูๆ ก่อน เพลี้ยมันจั่งสิบ่มาจับมาวางไข่ใส่ วางไข่ แม่มันตัวดำๆ อะค่ะ ตัวมีปีกตัวน้อยๆ น่ะ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมีบุ้งแล้วค่ะ เริ่มมีบุ้งมาแล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมก็สิได้มาหาฆ่าเพลี้ย ฝนก็สิมาอีกล่ะนี่ มื้อแลงนี่ ถ้าฆ่ามื้อนี้นะ ย้านฝนตกมาใส่มันก็สิอันนี้เนาะ พวกสารที่เฮาฆ่าเข้าไปอะ พวกที่เป็นผงกาแฟ เวลาบุ๋มฆ่าเพลี้ยอ่อนนะคะ บุ๋มจะใส่ผงกาแฟกับเกลือเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีซันไลต์นิดหน่อย เอามาเป็นสารจับใบค่ะ ซันไลต์นิดๆ ใส่หลายบ่ได้ ตัวใบสิลวกสิด่างเบิดค่ะ ใบลวกใบด่างใบเหลืองเบิด ช่วงนี้มันก็หน้าหนาวเนาะค่ะ พวกเพลี้ยอ่อนมันก็จะมักมาลงกินพืชผักของเฮานี่ล่ะ เพลี้ยอ่อน บุ้งเขียว บุ้งเขียวน้อยๆ อะ แล้วก็บุ้งตัว บุ้งกินใบ มักกินใบพืชผักของเฮาอะค่ะ เบิ่งแหน่ กรีนคอสทางนี้คือบ่ใหญ่ล่ะค่ะ มันบ่ถืกแดดบ่ ส่วนมากทางนี้พืชผักทางนี้สิบ่ค่อยถืกแดดค่ะ แดดก็สิช่วงเช้าๆ สายมา ลม พวกพระอาทิตย์มันก็แสงแดดมันก็สิเป็นส่องเป็นบ้านเป็นเงาบ้านไปเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นอิหยังดอก มันก็สิบ่ค่อยเจอแดดนั่นล่ะค่ะ ต้นบักหุ่งเฮาเนี่ย <laughs> กรีนคอส เนี่ย หม่องว่างๆ นี่ เห็นบ่ ฝากกันไปสามต้นเนี่ย เป็นใบชะพลูด้วยนั่นค่ะ <laughs> ผักอีเลิศ แถวที่ว่างนี่เบิ่ง บุ๋มว่าสิไปเอาอิหยังน้อมาปลูกอีกค่ะนี่ แถวนี่ปลูกจักสองแถวขึ้นไปนี่ค่ะ พอได้เก็บกิน ปลูกผักเทื่อละสองแถว สองแถว ชนิดละสองสามแถวไป พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ก็สิเอามาปลูกไว้นี่ คลิปนี้บุ๋มบ่ได้มาโดนดอกค่ะ <laughs> มา 8 กว่านาทีเอง มาให้เบิ่งอัปเดตให้เบิ่งยามเช้าๆ เนาะค่ะเนาะ ฝนตก แล้วย่างออกไปก่อน เบิ่งนี่ ผักของเรา แบตก็สิเบิดแล้ว ตื่นเช้าขึ้นมายังบ่ได้ชาร์จแบตอยู่ จับโทรศัพท์ย่างเข้าสวนก่อนค่ะ ไปเกลี่ยเป็ดก่อนเลย อันดับแรกอะ อันดับแรก บ่แม่นมันจะเทมาอีกแล้วบ่ค่ะ ฝนพุ้นน่ะ สิเทมาบ่กาว่าน่ะ ไปกันเด้อค่ะ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี่ล่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ <laughs> ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ